ค่ะขอสวัสดีเด็กๆนะคะในหน่วยเดิมนะคะ ชื่อหน่วยว่ากลางวันกลางคืนนะคะ แต่วันนี้นะคุณครูพิสุพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องดวงอาทิตย์นะคะ และวันนี้นะคะคุณครูพิสุจะให้เด็กๆฟังเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนะคะ เด็กๆก็สามารถทำท่าทางประกอบเพลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีพี่ๆของเด็กๆนะคะ เพลงนี้รับชมได้เลยค่ะ
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เด็กๆก็ได้รับชมบทเพลงแล้วก็ท่าทางประกอบเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง พระอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าพระอาทิตย์จะเป็นเรื่องอย่างไรนะคะ และเดี๋ยวข้อดีข้อเสียของดวงอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะลูกนะ เชิญรับชมได้เลยค่ะลูก
ดวงอาทิตย์ คือดาวดวงหนึ่ง มีลักษณะกลม สีแดงอมส้ม และมีแสงสว่างในตัว เป็นสัญลักษณ์ของเวลากลางวัน ปรากฏขึ้นในตอนเช้า และจะหายไปในตอนเย็น และแสงของดวงอาทิตย์ทำให้โลกสว่าง และมีความอบอุ่น เรียกว่าแสงแดด แสงแดดมีประโยชน์มากมายค่ะ อย่างเช่น ทำให้เสื้อผ้าแห้ง ถนอมอาหาร เช่น ตากกล้วย ปลาแห้ง เนื้อแห้ง ช่วยทำให้พืชสร้างอาหาร ด้วยการสังเคราะห์แสง และได้อากาศออกซิเจนที่จำเป็นในการหายใจต่อคนและสัตว์อีกด้วยค่ะ แต่แสงแดดก็เป็นอันตรายต่อผิวหนังของเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ควรตากแดดนานๆค่ะ คำศัพท์ประจำวัน Sun S U N Sun พระอาทิตย์ อีกครั้งนะคะ Sun S U N Sun พระอาทิตย์ค่ะ
นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆไประบายสีรูปดวงอาทิตย์นะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์นี้จะเป็นจุดบ่อเกิดของทำให้อากาศของเรานั้นมีแสงสว่าง แล้วก็เกิดความร้อนได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เด็กๆลองไประบายสีดูนะคะ แล้วก็มาส่งคุณครูตอนที่เปิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนัดไปอีกทีนึงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ